ซุปตาร์ VS ซุปตาร์ กลัฟ คณาวุฒิ ทำเซอร์ไพรส์ประกบนางเอกดังช่องสาม เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับหนุ่มกลัฟ คณาวุฒิที่ในตอนนี้เป็นนักแสดงสังกัดช่องสามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมงานละครยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ละครเรื่องแรก มัดหัวใจยายซุปตา ประกบคู่กับเจนนี่ อัลภาณป้อมเพชร และอีกหนึ่งผลงานที่คอนเฟิร์มแล้วว่ากลัฟนั้นกำลังจะมีผลงานกับนางเอกร่วมช่องอย่างโบว์ เมลดา หลังจากแฟนๆที่รอมานาน เพราะตั้งแต่ร่วมงานกันในคอนเสิร์ตต่างลุ้นอยากให้มีเขาและเธอกลับมามีผลงานด้วยกันอีก โดยจะร่วมแสดง เอ็ม วี ในเพลงทุกวันได้ไหมของหนุ่มกะลาที่ฟีเจอริงกับพี่เบิร์ดธงชัย พร้อมรับชมกัน ยี่สิบ ธันวาคมนี้